สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีเคล็ดลับดีๆนะครับ เกี่ยวกับการ ดูแลผักหวานป่านะครับ ในช่วงที่ปลูกแรกๆนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นผักหวานป่าที่ผมปลูกไว้ ตั้งแต่ช่วงประมาณสักเดือน มิถุนายนนะครับตอนนี้ ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่แตกยอดเลยนะครับ เพื่อนๆยังไม่แตกยอดเลย แต่ไม่ต้องตกใจนะครับที่เห็นยังไม่แตกยอดแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่แตกยอดให้เราเห็นนะครับ แต่ว่าด้านล่างครับด้านล่างที่เป็นรากของเขานี่นะครับ ตอนนี้คงจะ แทงรากลงไปลึกพอสมควรแล้วนะครับนะถึงแม้ว่าจะไม่แตกยอดนะครับ แต่ว่ารากของเขานี่เจริญเติบโตอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าผักหวานป่านี่ เท่าที่สังเกตดูนะครับ เขาจะเป็นพืชที่ สะสมอาหารนะครับ สะสมอาหารไว้ในรากนะครับ รากที่อยู่ใต้ดินนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตกใจที่เขายังไม่แตกยอดนะครับ สำหรับการปลูกผักหวานป่านะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่เนี่ยนะครับ ก็คือดูแลไม่ให้เขา แห้งนะครับถึงแม้ว่าผักหวานป่า จะไม่ชอบน้ำเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่รดน้ำเขานะครับ ถ้า ดินเริ่มแห้งก็ต้องรดน้ำนะครับแต่ว่าไม่ต้องรดเยอะนะครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยครับพยายามดูแลวัชพืชรอบๆนะครับ ให้เขาได้ ดูโปร่งนะครับนะไม่ให้วัชพืชรอบๆคลุม นะครับ วัชพืชรอบๆเราก็เอามาคลุมดินนะครับ คลุมหน้าดินนะครับ เห็นไหมครับเอามาคลุมหน้าดิน บริเวณรอบๆโคนต้นนะครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ไม่ใส่ปุ๋ยคอก นะครับ ที่ใส่ก็มีอย่างเดียวก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเท่านั้นเองนะครับ ก็ ตอนนี้หน้าตาก็เริ่มดูดีแล้วนะครับ คาดว่าอีกไม่กี่เดือนก็น่าจะเริ่มแทงยอด นะครับ อันนี้เป็นผักหวานป่าที่ เพาะเมล็ดนะครับ ตัวนี้นะเป็นผักหวานป่าที่เพาะเมล็ดนะครับ ที่ผมปลูกใหม่ นะครับ สำหรับไม้พี่เลี้ยงนะครับ ก็ต้องดูแลเขาด้วยนะครับนะเพราะว่า ผักหวานจะโตหรือไม่โตนี่ก็ขึ้นอยู่กับไม้พี่เลี้ยงพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลพี่เลี้ยงนะครับให้ดีนะครับ ถ้าไม้พี่เลี้ยงแข็งแรงนะครับ ต้นผักหวานของเราก็โต นะครับ เห็นแค่นี้นะครับ อีกประมาณสัก คิดว่าคงไม่ถึงปีหนึ่งนะครับ ก็น่าจะ มียอดให้เราได้เก็บได้แล้วนะครับถือว่าเป็นไม้ที่ ก็ไม่ได้โตช้าเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้โตช้าเท่าไหร่ให้ผลผลิตค่อนข้างเร็ว นะครับ เพราะว่าต้นเขาสูงขึ้นมาประมาณสัก เมตรเดียวนี้เราก็สามารถเก็บยอดได้แล้วนะครับ เพราะว่ารากของเขานี่สะสมอาหารไว้เยอะเลย นะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ มีความสนใจเกี่ยวกับการปลูกผักหวานป่านะครับ ก็ ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ผมเองมีประสบการณ์ในการปลูกผักหวานป่ามานี่ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 10 แล้วนะครับ เก็บยอดผักหวานป่าขายก็ได้หลายตังค์แล้วนะครับ ตอนกิ่งขายก็ได้หลายตังค์แล้วเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ พูดคุยกันได้นะครับ หรือใครมีเทคนิควิธีนะครับดีๆที่มาแชร์มาพูดคุยกันก็เชิญได้นะครับ ติชมได้นะครับ โอเคครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ